สนับสนุนโดย Safari World
คอเป็นอวัยวะหนึ่งที่มีการใช้มากที่สุด ยิ่งในยุคปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่ล้วนต้องทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ ต้องก้มหน้าเงยหน้าอยู่ตลอดเวลา การก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถือนานๆ การเอียงคอคุยโทรศัพท์ พฤติกรรมเหล่านี้มักทำให้เกิดอาการปวดคอ ซึ่งอาการปวดคอนั้นสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศ ทุกวัย ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยชรา อาการที่พบบ่อยที่สุด จะเป็นอาการปวดที่มาจากสาเหตุของกล้ามเนื้อคอหดเกร็งทำให้เอี้ยวคอหรือเคลื่อนไหวศีรษะไม่ได้ คล้ายกับการนอนตกหมอน อาการเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะหายเองภายในเวลาไม่กี่วัน แต่หากอาการปวดนั้นเป็นอาการปวดเรื้อรังมากกว่า 2 สัปดาห์ และมีอาการปวดร้าวลงมาตามบ่า หัวไหล่ แขน หรือสะบัก นั่นแสดงว่าคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคกระดูกคอเสื่อม ซึ่งโรคนี้มักมีสาเหตุจากการใช้งานที่ไม่เหมาะสม หรือการเกิดอุบัติเหตุบริเวณต้นคอ หากละเลยไม่ได้เข้ารับการรักษาที่ถูกวิธี อาจทำให้คุณป่วยหนักมากยิ่งขึ้น จนไม่สามารถขยับร่างกายซีกใดซีกหนึ่งได้อีกเลย สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ChiroHealth รายการแพทย์เฉพาะทางกระดูกและข้อและเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านคงจะต้องเคยมีอาการปวดคอใช่ไหมคะ แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าอาการปวดแบบไหนถึงจะเรียกว่าอันตราย วันนี้ค่ะไตมีนัดกับคุณหมอของทาง ChiroHealth นะคะ จะมาอธิบายให้พวกเราได้เข้าใจกันค่ะว่าอันตรายของโรคกระดูกคอเสื่อมนั้นเนี่ยคืออะไรค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะตายอยู่กับนายแพทย์กิตภวิทย์ พสุจรัตพงศ์แพทย์ด้านกระดูกและข้อประจำ ChiroHealth Bangkok ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณหมอจะมาแนะนำให้เรารู้จักเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระดูกคอเสื่อมนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะเรื่องของโรคกระดูกคอเสื่อมที่บอกว่าเสื่อมเนี่ย ยังไงถึงเรียกว่าเสื่อม
ภาวะเสื่อมคือเหมือนกับว่าผ่านช่วงเวลามาสักระยะหนึ่งมันก็จะมีภาวะเรื่องของการเสื่อมมากขึ้นเสื่อมสภาพตามอายุที่มากขึ้นหรือแม้กระทั่งคนไข้บางรายที่มาด้วยเรื่องของแบบอุบัติเหตุมาก่อนหรือแม้กระทั่งการใช้งานนานๆเช่นแบบการก้มๆเงยๆบ่อยๆนั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยฮะก้มคอื
อ ม
ส่วนใหญ่จะมาด้วยเรื่องปวดคอก่อนพอปวดสักพักพอเป็นนานๆเข้าอยู่ท่าเดิมนานๆเข้า พวกข้อต่อต่างๆของคอครับก็เริ่มมีพวกหินปูนมาเกาะขึ้นพอมาเริ่มมีตรงนี้ปั๊บเนี่ยอาการตอนหลังก็จะมาได้เรื่องของที่ว่ามีปวดร้าวลงแขนอันนี้คืออาการแรกๆเนาะแต่พอผ่านไปสักพักเนี่ยพอเป็นเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอาการกดทับก็จะเยอะขึ้นจนทำให้หนึ่งคืออาการปวดรุนแรงขึ้นบางทีตอนนอนนอนหลับสบายๆดีๆเนาะกลางคืนก็ต้องตื่นมาปวดกลางดึก
อืม
หรือแม้กระทั่งบางกลุ่มเนี่ยมีผลทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงเช่นปกติแล้วแต่งตัวได้ใส่เสื้อได้มีปัญหาเช่นแบบแต่งตัวแล้วติดกระดุมไม่ได้ฮะกินข้าวกินปลานี่จับช้อนแล้วหลุดมือเลย
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งจะเดินออกจากบ้านเนี่ยเดินแล้วแบบเคยมันมีคนไข้บอกผมอย่างนี้นะฮะบอกว่าตอนจะเดินเนี่ยอยากเดินนะแต่ว่าก้าวขาไม่ออกเพราะเหมือนกับสั่งงานขาไม่ได้ซึ่งกลุ่มนี้อันตรายมากใช่
แสดงว่าอาจจะเกิดจากที่คอแต่ไปแสดงอาการที่ส่วนอื่นของร่างกาย
เพราะว่า เส้นประสาทที่คอเนี่ยมันลงไปเลี้ยงทางร่างกายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดการกดที่ต้นสายเหมือนต้นน้ำอ่ะถ้าต้นน้ำมันถูกระงับไว้อย่างเงี้ยปลายน้ำก็จะไม่มีน้ำไปเลี้ยง
อ
เพราะฉะนั้นืก็เช่นเดียวกันกับที่ว่าพอกระดูกต้นคอถูกกดทับเส้นประสาทปั๊บเนี่ยเส้นประสาทมันก็ไปเลี้ยงปลายเท้าปลายมือไม่ได้อาการก็เลยตามมาเป็นแบบนั้น
ม ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เริ่มเป็นกระดูกคอเสื่อมแล้วมีวิธีไหนบ้างที่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเป็นเราอยากจะหายเลยออกกำลังกายได้ไหมหรือว่าเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถยังไงบ้างหรือว่ามีการรักษาแบบไหนบ้างคะ
โอเค คือถ้าคนไข้มาที่ ChiroHealth ของเราอะนะครับ อย่างแรกคือการรักษาของเราเบื้องต้น พื้นฐานคือต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่คนไข้ที่มาก็เขาอาจจะไม่รู้ตัวนะว่าเขาทำอะไรไปบ้างแต่ละวัน การที่คุณมาแล้วมีอาการแบบนี้มันเกิดจากการที่ว่ากิจวัตรประจำวันของคุณเนี่ย เช่นการนั่งพิมพ์คอมนานๆ การนอนดูทีวี หรือแม้กระทั่งการชอบก้มๆเงยๆบ่อยๆนะครับ พวกนี้มันมีส่วน เราจะบอกให้คนไข้เนี่ยปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง อันนี้ข้อแรก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียดดูว่าสาเหตุที่เป็นมันเกิดจากอะไร เช่นถ้ากลุ่มออฟฟิศซินโดรมไม่ได้เป็นกระดูกคอทับเส้นก็อาจจะรักษาด้วยการที่แนะนำหรือว่าทำกายภาพบำบัดเพิ่มเติม ทาง ChiroHealth ของเรานะครับมีศูนย์กายภาพบำบัดที่แบบครบวงจรอยู่แล้ว แล้วก็บุคลากรเราเชี่ยวชาญมากๆเลย
อ
นะครับหืรือถ้าเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเช่นว่ากระดูกคอทับเส้นด้วย
ม
คือไม่ใช่แค่ออฟฟิศซินโดรมนะคือมีปวดลงแขนลงขาแต่ยังไม่ได้แรงมาก
ค่ะ
คือยังไม่ได้อ่อนแรงแค่ปวดเฉยๆ
ค่ะ
ทางเราก็จะมีเครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง cervical traction หรือเครื่องดึงคอ ตรงนี้ดีมากๆเลยเพราะว่ามันช่วยลดแรงกระแทกที่กดทับเส้นประสาท
โดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
ถูกต้องใช่ครับ
โอ้ก็ไม่ต้องเจ็บตัวด้วยใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าคนไข้
ใช่ครับผม
ไม่ได้รับการรักษาจะเกิดอะไรขึ้นผลที่ร้ายแรงที่สุดจากการที่เกิดกระดูกทับเส้น
อืม
ตรงคอ
ร้ายแรงที่สุดก็คงไม่ถึงขนาดเสียชีวิตนะเนาะผมว่าแต่ว่าสำคัญสุดก็คือชีวิตของเขาอาจจะใช้งานได้ไม่เหมือนเดิมยกตัวอย่างเช่นถ้าการกดทับเส้นประสาทมันเป็นแค่ทำให้มีการชาหรือว่าปวดเฉยๆอย่างเงี้ยก็ยังสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้แต่ถ้าเป็นนานๆเข้ามากๆเข้าเนี่ย
ค่ะ ไม่ได้รับการรักษา
ถูกต้อง คนไข้ก็จะมาในเรื่องของขาอ่อนแรง กั้นอุจจาระปัสสาวะไม่ได้ หรือแม้กระทั่งก็ต้องสวนก้น หรือว่าใส่แพมเพิร์สตลอดชีวิต จากเดิมที่คุณสามารถที่จะเดินเหินไปไหนมาไหนได้ ไปช้อปปิ้ง ไปเที่ยวไปอะไรได้ คุณต้องนอนอยู่บนเตียง
พอจะเข้าใจแล้วค่ะคุณหมอค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะต่ายรู้แล้วค่ะว่าโรคกระดูกคอเสื่อมนั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรสาเหตุมาจากอะไรและร้ายแรงขนาดไหนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณหมอจะพาไปดูแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับวิธีรักษาโดยไม่ต้องผ่าตัดค่ะ
Safari World เดี๋ยวนี้ปรับปรุงใหม่ดีกว่าเดิม เพิ่มของใหม่อีก 40 รายการ สนุกสุดยอดคุ้มค่า ลองมาเที่ยวใหม่สิคะ Safari World 02 914 1400
ที่ ChiroHealth Bangkok เรามั่นใจว่าคุณต้องการความแตกต่าง เราจึงเน้นถึงการออกแบบการรักษาโดยเฉพาะบุคคล ผสมผสานการใช้การแพทย์แบบองค์รวม กับความเชี่ยวชาญของบุคลากร ที่จะดูแลคุณเพื่อผลสูงสุด คือสุขภาพดีที่ยั่งยืน ChiroHealth Bangkok ศูนย์การแพทย์เฉพาะคุณ
กลับเข้ามาถึงช่วงนี้นะคะจะมาถึงวิธีการรักษาโรคกระดูกคอเสื่อมกันแล้วค่ะคุณหมอคะเราจะเริ่มต้นรักษาคนไข้ยังไงคะ
ทาง ChiroHealth ของเราอะครับเริ่มต้นเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นก็คือ 1 คือแนะนำคนไข้ก่อน จากประวัติว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงอิริยาบถอะไรบ้าง ปรับปรุงพฤติกรรมอะไรบ้าง อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของการทำพวกกายภาพบำบัด อย่างที่ 3 ก็คือการออกกำลังกาย แล้วก็อย่างที่4เนี่ยก็จะมีหมอทางแผนก chiropractic เพื่อจะดูแลในส่วนของการจัดกระดูกเพิ่มเติมให้ แล้วก็สุดท้ายในกรณีที่ว่าเป็นเยอะมากจริงๆ แล้วก็จะมีอีก choice หนึ่งเราเรียกว่า prolotherapy
คือการรักษาแบบไหนคะคุณหมอ
Prolotherapy เนี่ยคือการฉีดสารชนิดหนึ่งซึ่งช่วยในการซ่อมเซลล์แล้วก็ช่วยทำให้ลดอาการปวดด้วยเช่นเดียวกัน โดยหลักการของ prolotherapy เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของคือปกติเนี่ยเส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อหรือว่าหมอนรองกระดูกพวกนี้เวลามันมีการบาดเจ็บหรือมีการอักเสบเนี่ยพอจะหายเนี่ยเนื่องจากว่าบริเวณรอบๆนั้นเส้นเลือดไปเลี้ยงน้อย พอเลือดไปเลี้ยงน้อยปั๊บเนี่ยเซลล์ตรงแถวนั้นเนี่ยมันก็จะหายแบบไม่ปกติ คือจะกลายเป็นพวกพังผืดบ้างมีหินปูนเกาะบ้างแต่ทีนี้เนี่ยพอเราฉีดสารกระตุ้นตรงนี้เข้าไปเนี่ยซึ่งเป็นสารที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ธรรมชาตินะครับหนึ่งคือมันจะช่วยกระตุ้นให้มีการอักเสบอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้พออักเสบแล้วเนี่ยรอบๆมันจะมีสารอาหารจากที่เราฉีดเข้าไปนี่แหละครับเพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าสารอาหารเหล่านั้นเนี่ยจะช่วยให้เซลล์มีการซ่อมเซลล์แล้วก็หายแบบปกติได้
ค่ะ อืม
อาการปวดหรืออาการกดทับเส้นประสาทก็จะดีขึ้นได้
อื คุณหมอคะตอนที่ฉีดเข้าไปตรงกระดูกคอที่เสื่อมเนี่ยเจ็บไหมคะ
คุณต่ายเคยโดนฉีดยาไหมครับ
เคยค่ะ
ก็มันก็จะเจ็บแค่ตอนที่เอาเข็มเข้าไปเนาะแต่พอชักเข็มออกมาแล้วอาการปวดก็จะน้อยลงใช่แล้วก็หลังระหว่างนั้นหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์2อาทิตย์คนไข้ก็จะดีขึ้น
โอเคที่แน่นอนที่สุดไต่มั่นใจว่าฉีดเนี่ยต้องเจ็บน้อยกว่าผ่าแน่นอน
โอ้อยู่แล้วครับแน่นอนทีนี้วันนี้เราโชคดีมากๆเพราะว่ามีตัวอย่างของคนไข้ที่รอการรักษาอยู่ทางอีกทางด้านนั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูด้วยกันดีไหมครับ
ดีค่ะ อย่างคนไข้คนนี้นี่คือคุณหมอทำการตรวจในเบื้องต้นแล้วว่า
ใช่ครับ
อยู่ใน อาการระดับที่
ก็คือปัญหาที่มาคือมาด้วยเรื่องปวดต้นคอแล้วก็ร้าวลงแขน
ร้าวลงแขน
คือเหมือนกับมีการกดทับของเส้นประสาทระดับหนึ่งแล้วแหละเพียงแต่ว่าอาการอ่อนแรงยังไม่มี
ค่ะ อ่า
ทีนี้ก็ตัวคนไข้เองเนี่ยเคยไปหาหมอมาหลายที่ส่วนใหญ่ก็จะให้ยากินนะครับแล้วไม่ค่อยชอบทานยา
อืม
เราก็เคยมีไปปรึกษากับ แพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งก็แพทย์แนะนำว่าผ่าตัดแต่ว่าคนไข้ยังไม่พร้อมที่จะผ่าตัดผมประเมินดูแล้วเนี่ยดูจากอาการแล้วยังไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นแล้วตัวคนไข้เองก็ happy กับการที่รักษาในแนววิธีนี้มากกว่าเครื่องมือที่เราจะใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมตลอดนะครับแล้วก็คือการดึงคอหรือดึงหลังของที่
อืม
ChiroHealth ของเราเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าอุปกรณ์หรือเครื่องมือเนี่ยมันสามารถปรับองศาได้คือการที่มันปรับองศาได้เนี่ยมันจะช่วยลดแรงกระแทกต่อกระดูกหลังกระดูกคอได้มากเลยเพราะฉะนั้นโอกาสบาดเจ็บน้อยมากๆแล้วก็ระยะเวลาในการดึงก็แล้วแต่เราก็จะเซตไว้ประมาณสักช่วงประมาณ45นาทีโดยประมาณไม่นานหรือไม่น้อยจนเกินไป
อืม
นะครับแล้วก็ความครับ
ค่ะ คือพอดึงแล้วจะค้างใช่ไหมคะดึงค้าง
ดึงอ๋อดึงแล้วก็หย่อนมันจะเป็น curve มันจะเป็นช่วงๆครับเป็นช่วงเราจะไม่ดึงค้างนาน
ค่ะ อ๋อ
พอดึงค้างเสร็จแล้วก็หย่อนแล้วก็ดึงคือระหว่างทำจะมีบุคลากรอยู่ตลอด
step ของการดึงนี่ก็ขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ครับ
ว่าแบบว่าควรจะดึงประมาณไหน
คือเราไม่ได้ดึงทุกคนเนาะคืออย่างพวกออฟฟิศซินโดรมมาด้วยปวดต้นคอแต่ว่าเป็นกล้ามเนื้อที่มีปัญหาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องมาดึงแบบนี้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นออฟฟิศซินโดรมเราจะส่งไปทำห้องกายภาพบำบัด
อ๋อ
ก็จะมีไปกดจุดประคบร้อนอัลตราซาวด์เรามีเครื่องมืออยู่แล้วแต่กลุ่มคนไข้ที่ต้องรับการรักษาด้วยวิธีการดึงคอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นจากการที่ว่า
อืม
อาการกดทับเส้นประสาทมันเป็นเยอะถึงขนาดว่าเช่นมีปวดลงแขน
เป็นเยอะแล้ว ค่ะ
มีเดินก้าวขาเริ่มลำบากบางส่วน
ค่ะ
หรืออาการชา ที่ว่าคือมันจะมีเหมือนยุบยิบยุบยิบยุบยิบที่มืออะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้เกิดจากการที่เส้นประสาทถูกกดทับ
ค่ะ
เราจะส่งคนไข้กลุ่มนี้หนึ่งคือจะส่งไปเอ็กซเรย์ก่อน
ค่ะ
เพื่อประเมินดูแล้วก็ถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องทำพวก MRI ด้วย
อืม
พอเราได้การวินิจฉัยที่ชัดเจนแล้วผมจะประเมินดูว่ามันเพียงพอไหมถ้าเพียงพอก็สามารถรักษาต่อที่นี่ไปได้เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยทางหมอเองกับทางนักกายภาพเนี่ยก็จะมีการแบบ contact แล้วก็สื่อสารกันแล้วก็หลายๆครั้งที่หลังจากรักษาไปเนี่ยเขาก็จะมี feedback กลับมาจะมีโน้ตนะครับว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นคือที่เรา ต้องใช้คำว่า holistic holistic คือรักษาแบบองค์รวมคือมีการสื่อสารกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าทาง ChiroHealth เนี่ยจะช่วยดูแลตรงนี้ได้ครบองค์จริงๆครับ
เอาละค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูในเรื่องของการทำกายภาพอย่างที่คุณหมอได้บอกเอาไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะมาถึงการทำกายภาพในเรื่องของกระดูกคอเสื่อมกันแล้วค่ะและเราก็ได้รับเกียรตินะคะเป็นแขกรับเชิญเลยค่ะวันนี้ค่ะน้องพลอยปภัส วรพิสิษฐ์กุลนะคะมาเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวอย่างให้เราดูนะคะว่าการรักษากระดูกคอเสื่อมเนี่ยทำอย่างไรนะคะโดยที่เรามีเทรนเนอร์ด้วยค่ะที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยนะคะนั่นก็คือมิสเตอร์ไมเคิลนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
And then you're coming up with the head, so you keep chin in towards the chest. Then you're lifting up your legs to a 90-90 position. Keep the knees a little bit apart there. Good. And then you let go of the hands, coming up with arms straight up, and just keep that static. And moving with the arms. So pulling down, and you pull down from underneath here. Good. Relax a little bit here so you're not tensing up. So you're pulling from under the arms. Don't arch, so keep. Then you're going to lift up the hands. So you're coming up with the arms like this. Keep wide shoulders the whole time. There you go, good. So try to keep that the whole time.
เหมือนว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์
Good. So more reaching out, up, through, under. There you go, good.
ยืดสุดตรงเลย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการออกกำลังกายบำบัดกระดูกต้นคอค่ะต้องถามน้องพลอยแล้วแหละว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกช่วงนี้นะคะคอแล้วก็ shoulder ก็คือไหล่แล้วก็ช่วงหลังก็คือจะตึงทั้งหมดเลย
ถ้าเรารู้สึกคอบ่า หลังมาถึงต้นสะโพกนี่คือโอเคเลยวันนี้รู้สึกแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ใช่รู้สึกเลย
นี่ขนาดว่าน้องพลอยปกตินะคะยังรู้สึกขนาดนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าการออกกำลังกายแบบนี้นะสามารถนำไปใช้ที่บ้านได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมีเทรนเนอร์ดูแลก็ต้องมาที่
ใช่ค่ะ
ChiroHealth วันนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องพลอยแล้วก็เทรนเนอร์ของเราด้วยนะคะมิสเตอร์ไมเคิลค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นอนราบกับพื้นเพื่อให้กระดูกสันหลังจนถึงต้นคอเนี่ยอยู่ในท่าที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะแล้วก็ถึงจะโฟกัสมาถึงคอนั่นเองค่ะ
โอ้โหกระตุกเลยนะ ใช่ไหม รู้สึกเลยอะว่าใช่ฮะโดนฮะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ ChiroHealth แพทย์เฉพาะทาง รายการหายไปเลยขอดูที